อยุธยาหวานเจี๊ยบ ครูไพบูลย์หนูรัตน์เดทรอบ2แต่งชุดไทยสวีทหวาน เที่ยวอยุธยา ชาวเน็ตไม่ทน จี้ถามครูไพบูลย์กลางไลฟ์คำตอบที่ได้ทำแฟนๆฟินหนักมากเรียกได้ว่ากำลังเป็นที่จับตามองของชาวเน็ตในขณะนี้สำหรับเรื่องราวของหนูรัตน์กับครูไพบูลย์ที่เหล่าแฟนคลับยกให้เป็นกงยูเมืองไทย หลังจากที่ก่อนหน้านี้ครูไพบูลย์แสงเดือนได้พาหนูรัตน์สุพัชยาชาวคูเวียงไปออกเดทครั้งแรก ด้วยการพาไปทานข้าว2 ต่อ 2 แถมทั้งคู่ยังใส่เสื้อสีเขียวเหมือนกันอีกด้วยทำเอาหลายคนที่ติดตามต่างก็ชื่นชมในความน่ารัก และลุ้นอยากให้ทั้งคู่เป็นแฟนกัน และหลังจากนั้นหนูรัตน์ก็ได้โพสต์ว่ากำลังจะมีนัดเจอกันครั้งที่2เร็วๆนี้ พร้อมกับโพสต์ข้อความแชทที่ฝ่ายชายทักหา เตรียมจะนัดเจอกันอีกด้วย ซึ่งแฟนๆก็ลุ้นว่าทั้งคู่จะไปที่ไหนกัน ล่าสุดทั้งคู่ก็ไม่ปล่อยให้แฟนๆรอนาน เมื่อครูไพบูลย์ได้ควงหนูรัตน์ออกเดทรอบ2ซึ่งรอบนี้ไม่ได้ทานข้าวกัน2คนแล้ว แต่ชวนกันไปเที่ยวอยุธยา แถมยังแต่งชุดไทย สวยหล่อมาก แบบแม่หญิงกาลเกตกับคุณพี่หมื่น เหมือนในละครบุพเพสันนิวาสเลยทีเดียว โดยครูไพบูลย์ได้โพสต์ภาพคู่พร้อมเขียนแคปชั่นว่า วิธีที่ดีที่สุดในการคาดเดาอนาคต คือการสร้างมันขึ้นมา ขอบคุณครับ พร้อมใส่อีโมจิรูปหัวใจสีเขียว2ดวง ซึ่งทางด้านหนูรัตน์ก็ได้เขียนว่า เจอกันครั้งที่2 คุณครูไม่ดุพาเที่ยวอยุธยา ขอบคุณนะคะ และใส่อีโมจิรูปหัวใจสีเขียว2ดวงเช่นกันจากนั้นในช่วงกลางคืนครูไพบูลย์กับหนูรัตน์ก็ได้เอามาไลฟ์เพื่อยืนยันในความสัมพันธ์ บอกว่าไม่ได้มาหลอกครับ ไม่ได้มาหลอกเลย เราหวังดีต่อกัน เราทำสิ่งดีๆต่อกันล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์ด้วยความจริงใจทั้งหมดครับ ทางด้านครูไพบูลย์ก็ยังย้ำอีกด้วยว่า ไม่ได้เล่นกับใจ ไม่ได้หลอกให้ใครรักครับ เรามีความรู้สึกดีๆ เราช่วยกันทำมาหากินครับ นอกจากนี้ในไลฟ์ของครูไพบูลย์ยังชมหนูรัตน์บอกว่าหนูรัตน์น่ารัก พูดอะไรก็เชื่อฟัง และยังฮัมเพลงพร้อมกับยักคิ้ว ซึ่งเนื้อเพลงได้ร้องว่าหลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยาหยี และยังบอกต่อว่าเดี๋ยวจะไปทำบุญไหว้พระที่วัดกันในตอนเช้าอีกด้วย และล่าสุดครูไพบูลย์ก็ได้โพสต์ภาพจับมือกับหนูรัตน์ที่ควงกันไปทำบุญไหว้พระขอพรและเขียนว่าความรักย่อมงดงามเสมอไม่ว่าสถานะใดไหว้พระขอพรครับ ทางด้านหนูรัตน์ก็ได้โพสต์เช่นกันบอกว่าไหว้พระขอพรกันนะคะ ที่พามาขอบคุณค่ะ และใส่อีโมจิรูปหัวใจสีเขียว2ดวง งานนี้ทำเอาแฟนๆที่ติดตาม ต่างก็อิจฉาหนักมากในความหวานของทั้งคู่ พร้อมกับลุ้นอยากให้ทั้งคู่คบกันเร็วๆสำหรับหนูรัตน์สุพัชยาชาวคูเวียง เป็นชาวเน็ตไอดอลสายตลกที่เป็นที่รู้จักกันในโลกโซเชียลจากการถ่ายคลิปเต้นและ cover เพลง ซึ่งช่วยดันให้เธอนั้นได้เข้าสู่วงการบันเทิง จนกลายเป็นที่รู้จักเป็นวงกว้างหนูรัตน์หรือธิดาพรชาวคูเวียง เป็นชื่อที่รู้จักกันในสมัยที่โด่งดังใหม่ๆ ก่อนจะเปลี่ยนชื่อเป็นสุพัชยาชาวคูเวียง ซึ่งหนูรัตน์เกิดเมื่อวันที่ 31 สิงหาคม พ.ศ.
2536 พื้นเพเป็นชาวตำบลบ้านยาง อำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรี จบการศึกษาระดับปวส สาขาการบัญชี จากวิทยาลัยเทคนิคสระบุรี โดยหนูรัตน์เป็นนักแสดงลิเกที่มีชื่อเสียงในโลกออนไลน์ จากการเล่นตลกแบบคนเดียว ที่สามารถแสดงได้ทุกตัวละคร โดยเอกลักษณ์ของหนูรัตน์ในคลิปจะแนะนำตัวว่า สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวธิดาพรชาวคูเวียง พร้อมกับบอกอายุของเธอ ก่อนที่จะเริ่มการแสดงทุกคลิป ส่งผลให้มีคนดูและคนแชร์ต่อๆกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งหนูรัตน์ยังเป็นต้นฉบับคำศัพท์ของชาวเน็ตที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลาย ได้แก่ สู่ขิตในวันที่ดือ แปลว่าไปสู่สุคติ เลิกปลอม ไม่มีวันฟาร์มรักกันไม่ได้ แปลว่า ไม่มีวันได้รักกัน FT แปลว่า FC ขนมป๊อกโกแลต แปลว่าขนมช็อกโกแลต เป็นต้น ซึ่งคำเหล่านี้เกิดจากที่เธอนั้นมีความบกพร่องทางการได้ยิน และลิ้นไก่สั้น จึงพูดไม่ชัด ซึ่งเป็นที่มาของคำศัพท์ต่างๆ นั่นเอง ซึ่งหนูรัตน์ได้รับโอกาสจากพจน์อานนท์ที่ชักชวนเธอมาแสดงภาพยนตร์หลายเรื่อง ได้แก่หลวงตามหาเฮง สงกรานต์แสบสถานโลกัน หอแต๋วแตกแหกต่อไม่รอแล้วนะ เป็นต้น แต่งานนี้ครูไพบูลย์จะเดินหน้าจีบหนูรักอย่างเต็มที่ หรือเป็นเพียงแค่คอนเทนต์ก็ต้องติดตามกันต่อไป